รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก สนุกสนานตื่นเต้น จากบทประพันธ์ของกวีวัธน์ กฤตปภาณ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มพอขอรอกับผู้โดยสารสาวสวย ทั้งคู่เหมือนขมิ้นกับปูน พบกันทีไรต้องเหมือนมวยคู่เอก และทั้งคู่ต้องมาประสบชะตากรรมร่วมกัน ในขสมก.รอรัก
ใครนะ มันเดินไปอยู่ที่หน้าประตู
พ่อหนุ่มกับแม่หนูแกล้งหลับเร็ว
ครับครับ
เข้าไปคุยสิแป๊บเดียวเท่านั้นนะ
เออจ้ะ เออ เปิดไฟหน่อยสิพ่อหนุ่ม
ไปแล้ว
หนูสา หนูพง นางรังแตนเป็นยังไงกันบ้างล่ะ
อ้าวป้านั่นเอง
เออฉันเอง
อ้าวแล้วป้าเป็นยังไงบ้างล่ะเหรอ
ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไร เขาขังฉันไว้อีกห้องหนึ่งเขาไม่ให้ฉันคุยกับใครเลย ตอนนี้เขาใจดี อนุญาตให้ฉันมาดูพวกคุณกับหนูหนูพวกนี้แหละ เออหนูสาจ๊ะหนูพง
ก็คงจะเพลียน่ะก็เลยหลับเป็นตายเลย
เออน่าสงสารจริงๆ
พอได้แล้วกลับไปที่ห้องไป
จ้ะจ้ะจ้ะเอาละเอาละฉันไปก่อนนะ
เฮ้อ คนอย่างพวกมันนี่น่ะเหรอที่เรียกว่าใจดี ที่ยอมให้ป้าแม่บ้านมาดูพวกนี้ ไม่ใช่จะให้มาหลอกถามอะไรบางอย่างอย่างนั้นเหรอ ดีนะที่เราให้พ่อหนุ่มกับแม่หนูนี่แกล้งนอนหลับ เราจะต้องจับตาดูไปเรื่อยๆมันคงไม่เกินความสามารถของเราไปได้หรอกนะ
ไปแล้วใช่ไหมลุง
ไปแล้ว
คุณป้าโดนขังเดี่ยวเอาไว้อีกห้องน่าสงสารจังเลย
ลุงยังไม่แน่ใจ
ยังไงอะครับ
นั่นน่ะสิคะ
ลุงมีลางสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้ ทำไมพวกมันจะต้องขังป้าแม่บ้านเอาไว้คนเดียว ทำไมไม่เอามาอยู่รวมกับพวกเรา พ่อหนุ่มกับแม่หนูว่าไหม มันมีเหตุผลอะไรอย่างนั้นเหรอ ก็ในเมื่อทุกคนก็รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะว่าป้าแม่บ้านอายุมากที่ไม่มาขังรวมเอาไว้กับพวกเรา ข้อนี้ลุงว่าไม่น่าจะใช่นะ พ่อลุงเองก็อายุมาก ทำไมมันถึงได้เอามาขังไว้รวมกับหนูล่ะ
แล้วเมื่อกี้นี้ทำไมลุงถึงไม่ยอมให้ผมพูดกับป้าล่ะครับ
เออใช่ค่ะ
พ่อหนุ่มกับแม่หนูจะพูดอะไรล่ะ ก็ในเมื่อมันมีคนเฝ้าอยู่ด้วยพูดอะไรไปก็ไม่ได้จะคิดหนีจะพูดต่อหน้าคนที่มันพาป้าแม่บ้านเดินมาน่ะเหรอ สู้เราอย่าพูดซะดีกว่าว่าไหม
มันก็จริงนะคะคุยยังไงก็ไม่สะดวก
นี่ลุงครับ
เหรอ
คนที่พาคุณป้าแม่บ้านมาที่ห้องของเราเนี่ย เสียงของมันคล้ายๆกับเสียงผู้ชายห้องข้างๆเมื่อกี้จัง
ใช่ เสียงมันคล้ายกันเพราะว่ามันเป็นคนคนเดียวกันนะสิ
เอ๊ะนี่ลุงครับ
เหรอ
ลุงสังเกตไหมครับว่าเมื่อกี้นี้ นายคนนั้นมันเดินผ่านหน้าห้องเราไปแป๊บเดียวแล้วมันก็พาคุณป้าแกมาที่ห้องของเราเลย
เออจริงสิ
ยังไงกันนะคะสาไม่เข้าใจเลย
ก็เมื่อกี้นี้ก่อนที่คุณจะตื่นนะ คนเมื่อกี้มันพานายของมันมา คุยที่ห้องข้างๆนี่แหละ ผมกับลุงแอบได้ยิน แต่มันไม่ได้ยินเสียงของนายมันพูดอะไรเลยนะ ลุงบอกว่า นายมันพยักหน้าส่งสัญญาณอย่างเดียว
มีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
มันมีหมดแหละแม่หนู แต่ว่าที่พ่อหนุ่มพูดมาน่ะลุงก็สังเกตเหมือนกัน แล้วก็คิดว่า
ห้องที่ขังคุณป้าน่ะจะต้องอยู่แถวๆนี้ หรือว่าห้องติดกันทางด้านนี้แหละ
แต่เราไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลยนะห้องของเราน่ะกว่ามันจะเปิดประตูได้ มันจะต้องไขกุญแจโซ่ที่คล้องเอาไว้แล้วถึงไขกุญแจประตูลูกบิด
แต่ว่าแสดงว่ามันไม่ได้ใส่กุญแจคุณป้าด้วยสิ
นี่คุณกำลังหมายความว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน ผมแค่กำลังรู้สึกแปลกๆเท่านั้นเอง
พ่อหนุ่มลองพูดมาสิ ดูซิว่ามันจะเหมือนกับที่ลุงคิดไหม
นี่คุณจะพูดก็พูดมาสิถอนใจเฮือกใหญ่อยู่แน่แหละแล้วจะรู้กันไหมว่าคุณเนี่ยคิดอะไรแล้วมันจะเหมือนกับที่ลุงแท็กซี่เขาคิดไหม
ผมคิดว่าคุณป้าไม่ได้โดนขัง
นั่นไง พ่อหนุ่มคิดเหมือนลุงเลย
เฮ้ยทำไมคุณกับลุงแท็กซี่ถึงคิดแบบนี้ล่ะคะ
ก็เมื่อกี้นี้ นายคนนั้นเพิ่งเดินผ่านห้องเราไป แล้วก็ย้อนกลับมาเลย
เราชักแน่ใจซะแล้วเราว่า สิ่งที่เราสงสัยมันจะเป็นจริงขึ้นมาแล้ว นายที่ไอ้พวกขบวนการค้ายามันเรียกว่านาย อาจจะเป็นแม่บ้านคนนี้ก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้คิดแค่คนเดียว พ่อหนุ่มยังคิดคล้ายๆกับเรา ไอ้คนนี้มันคุยกับนายอยู่ที่ห้องนี้อยู่หยกๆพอเดินออกมาจากห้อง เดินผ่านเราไปเสียงเดินยังไม่ทันหาย ก็มีเสียงคนเดินย้อนกลับมา ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่านายของมันอยากจะเข้ามาดูเด็กๆพวกนี้นั่นเอง
ไม่อะต้องไม่ใช่อย่างที่ผมคิด
นี่คุณ
คือผม
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องรอดูต่อไปว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ไหม
ลุงแท็กซี่กับคุณกำลังคิดว่า คุณป้าเป็น
ผมไม่รู้หรอก ผมเองก็แค่
ลุงเองก็แค่เดาๆเอานะเหมือนกับแม่หนูนั่นแหละเพราะลุงเองก็อยู่กับแม่หนูในห้องนี้ไม่ได้ออกไปดูเดือนดูตะวันกับเขา ลุงเองยังไม่รู้เลยว่าที่นี่มันที่ไหนกันแน่ มันถึงได้กล้าปล่อยเราไม่ต้องมัดเรายังไงล่ะ มันคิดแล้วว่าเราน่ะหนีไม่ได้อย่างแน่นอน ผนังห้องก็เป็นปูน มีแต่ที่มันกั้นเป็นห้องห้องเอาไว้ที่เป็นฝาไม้ แต่ดูแล้วฝาไม้แน่นหนาทีเดียวหนีลำบาก
แล้วจะมีใครมาช่วยพวกเราไหมคะ
โถคุณ เราถูกจับตัวมาที่นี่ยังไม่มีใครรู้เลย แล้วใครที่ไหนจะมาช่วยเราล่ะ
แล้วนี่เราจะต้องอยู่ที่นี่ แล้วก็ตายที่นี่อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ก็คงจะอย่างนั้น
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้มันมาฆ่าฉัน ฉันจะไม่ยอมพวกมันหรอก
ตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้ยอมพวกมันเลยนะ มันยังขังผมเลย
นี่ นี่ เรียกใครเหรอคะคุณ โอ้ยก็อยู่กันแค่สองคน ตรงนี้ก็ไม่มีใครแล้วนะ ฉันเปล่งเสียงเรียกเนี่ย มันก็ต้องเรียกแกอุ้ย เรียกคุณสินะ ไม่น่าสงสัยอะไรเลย ว่าไงนะคะ เรียกดิฉันทำไมเหรอคะ หรือว่าจะสอบถามเรื่องสายรถเมล์ อ๋อ ฉันเนี่ย แต่งตัวแบบเนี้ย คุณคิดว่า ดิฉันจะมาสอบถามเรื่องรถเมล์อย่างนั้นเหรอคะ ดิฉันจะให้ดูใหม่อีกรอบนะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดู คุณคะ คนอื่นน่ะเขาใส่เพชรเม็ดโต เขายังขึ้นรถเมล์เลยนะคะ ชิเวอร์ เอ้า ว่ายังไงล่ะคะ คุณเรียกดิฉันแล้ว มีอะไรเหรอคะ ตอนนี้ดิฉันจะรีบปล่อยรถนะคะ จะถามอะไรก็รีบถามมาเถอะค่ะ ฉันจะถามว่าพงเขาไปไหน อ๋อพงไหนเหรอคะ โอ๊ยตายแล้ว นี่คุณเพิ่งจะมาทำงานที่นี่อย่างนั้นเหรอถึงไม่รู้จักพงนะฮะโอ้โหแหมคุณก็ที่อู่เนี่ยนะมันมีตั้งหลายพงพงช่างเครื่องพงช่างแอร์พงกระเป๋ารถพงในท่าพงผู้จัดการสายรถพงไอ้พอแล้ว พงมาทั้งตระกูลแล้วนะคะ ก็บอกแล้วยังไงล่ะคะว่าที่อู่เนี่ยมันมีพงเยอะคุณจะถามหาถึงพงไหนล่ะ พงที่ขับรถเบอร์8นะยะ อ๋อ น้องพงรูปหล่อนี่เองนะ
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
รู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าฉันน่ะต้องการมาถามหาพงไหน อ๋อน้องพงเบอร์8เขาไปไหนคะ ดิฉันต้องถามคุณมากกว่านะคะว่าน้องพงน่ะไปไหนไม่มาทำงานเป็นอาทิตย์แล้ว ไอ้กระจกอีก กระเป๋าคู่ใจของน้องพงก็หายตัวไปด้วย มันไม่มาทำงานเป็นอาทิตย์เหมือนกันค่ะนี่คุณไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม คุณคะดิฉันจะไปโกหกคุณทำไมล่ะแล้วคุณมาถามหาน้องพงเนี่ยไม่ทราบหรอคะว่าน้องพงเขาไปไหน ถ้าทราบเนี่ยฉันจะมาถามคุณหรอคะ แล้วเป็นอะไรกับน้องพงล่ะเป็นญาติหรือว่าเป็นน้องสาว เป็นเมียยะ โอ้ยจริงเหรอเนี่ย ทำไมยะ อ๋อเปล่าค่ะ แปลกใจอะไรล่ะจ๊ะ คิดว่าดิฉันเนี่ยไม่เหมาะสมกับพงอย่างนั้นเหรอ อ๋อเปล่าค่ะดิฉันแค่ ไม่อยากจะเชื่อว่าน้องพงเขามีรสนิยมสูงอย่างนี้นะคะ เอ้ยขอบคุณนะคะที่ว่าพงเขาตาถึงนะคะแต่อย่างว่านะคะคนสวยๆอย่างดิฉันเนี่ยใครเห็นใครก็อยากจะเอาไปเชยชมกันทั้งนั้นแหละค่ะ ดูสิคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะไปหมด นี่ยังไม่รวมเครื่องประดับอีกนะคะรองเท้าคู่นี้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยอุ้ยสวยจังเลยนะคะ ว่าแต่ว่าแล้วน้องพงเขาไปไหนนั่นเนี่ย ทำไมถึงยังไม่มาทำงานถ้าคุณเจอน้องพงก็ช่วยบอกด้วยนะคะว่าให้รีบมาทำงานด้วยนะ
มันไม่มาทำงานตั้งแต่วันที่เอายาบ้าไปส่งตำรวจ
อะไรนะ โอ้จริงด้วยตั้งแต่วันนั้นมาน้องพงก็หายหน้าไปเลย เฮ้ย ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงไอ้กระจกมันก็หายตัวไปด้วยนะเดี๋ยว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 เมื่อกี้เนี้ยลุงว่ายังไงนะ
ว่ายังไงล่ะ
โอ๊ยฉันละเบื่อจริงๆคุยกับคนพวกเนี้ย เราจะต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เวลาที่เราพูดอะไรไป มันจะต้องมาย้อนถามเราอีกรอบเพื่อให้เราพูดใหม่อีกครั้ง โถ่เอ้ย พวกนี้มันโง่แบบนี้หรือไงเนี่ย เราจะต้องใช้ความอดทนกับพวกนี้ให้มากๆไม่อย่างนั้นเราจะถามเรื่องพงกับพวกมันไม่ได้ เฮ้ย เกิดมายังไม่เคยลดตัวลงมาถึงขนาดนี้เลย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใจจริงๆแถมยังขยะแขยงอีก
หนู
คะ
เมื่อกี้นี้หนูพูดว่ายังไงนะ
อ๋อคือดิฉันน่ะอยากจะถามลุงว่าเมื่อกี้เนี่ยลุงบอกว่ายังไงนะคะ
บอกอะไรล่ะ
ก็ลุงพูดว่าพงไม่มาทำงานตั้งแต่ที่พงเอาอะไรไปนะ เอาอะไรไปส่งตำรวจนะ
อ๋อ อย่านะ
ฮะ ยาอะไรคะ แล้วทำไมจะต้องเอาไปส่งให้ตำรวจด้วยล่ะ อ๋อคือบนรถที่น้องพงเขาขับน่ะมันมีการส่งยาเสพติดกันบนรถและไอ้พวกค้ายาเนี่ยมันคงจะส่งผิดกล่องยามันติดไปบนรถน่ะน้องพงก็เลยเอาไปส่งให้ตำรวจ ฮะ ตายแล้ว
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าตอนเนี้ย มันตายหรือว่ายังไงเพราะว่ามันไม่มาทำงานเป็นอาทิตย์แล้วนะ
ตำรวจเขาก็ตามอยู่ อะไรกันน่ะ ตำรวจตามยังไงเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ข่าวอีก
ถ้าหนูอยากรู้ ลุงว่าหนูไปที่โรงพักเถอะ อาจจะรู้อะไรคืบหน้าบ้าง
โถ พงนะพง ชอบไปยุ่งเกี่ยวกับพวกขายยาแล้วแบบเนี้ย พงคงไม่โดนพวกมันตามล่าหรอกเหรอเนี่ย มันคงจะคิดว่าพงจะเอาของพวกมันไปนะสิ เอ้ย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะนะ นี่ แล้วคุณน่ะ รู้ไหมว่าห้องของพงเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ โอ้ก็วันนั้นน่ะดิฉันก็บอกไปแล้วนี่บอกมาแล้วแต่พอดิฉันไปตามที่บอกมาน่ะมันก็ไม่มีนี่นาอุ๊ย มันจะเป็นไปได้ยังไงกันนะดิฉันไม่ได้โกหกนะคะใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นน่ะว่าน้องพงเขาเช่าห้องอยู่ที่นั่นบ้านน้องพงอ่ะเขาอยู่ไกลตรงนั้นน่ะอยู่ใกล้ๆเดินทางสะดวกขับรถลัดมาแป๊บเดียวเอง ก็ไปแล้วทางหอพักเขาบอกว่าพงน่ะไม่ได้อยู่ที่นั่น
ซอยใกล้ๆกับห้างสรรพสินค้าน่ะนะ
ใช่เข้าซอย50 เมตรน่ะ อ๋อใช่ แม่บ้านเขาบอกว่าไม่มีและแบบเนี้ยดิฉันจะเชื่อใครล่ะคะ โหไอ้กระจกมันก็ไปหาที่นั่นเอ๊ะทำไมมันถึงเจอได้ล่ะแสดงว่าน้องพงเขาไม่อยากจะเจอกับคุณแน่ๆเลย นี่อย่ามาสู่รู้นะยะ
อะไรกันเนี่ย พวกมันเอาข้าวมาให้เรากิน แล้วมันก็ขังเราไว้เหมือนเดิม ใจคอพวกมันจะไม่ปล่อยให้พวกเราไปไหนเหรอเนี่ย น่าจะให้ออกไปเห็นเดือนเห็นตะวันกันบ้างนะ
ไม่งั้นเขาเรียกว่าจะเอามาขังเหรอครับพี่รังแตน
ไอ้ฉันน่ะแค่บ่น เข้าใจไหมในกระจก ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ให้ออกไปไหนหรอก กินข้าวอิ่มๆก็ไม่รู้จะทำอะไรนี่ ก็ต้องบ่นบริหารปากซะหน่อย
พี่พงษ์
หืม
ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
รู้สึกอะไรอะ
อ้าวก็เราโดนขังมาเป็นอาทิตย์แล้วเพื่อนๆพี่ๆที่อู่เขาจะว่ายังไงกันบ้างนะว่าเราหายหน้ากันตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะ
เขาอาจจะคิดว่าเราตายไปแล้วก็ได้นะ
ก็คงจะจริง เพื่อนๆที่ทำงานของฉัน เขาอาจจะคิดว่าฉันลาออกกระทันหัน
ใจคอจะไม่มีใครตามหาพวกเราอย่างนั้นเลยเหรอ มันนานแล้วนะ
เขาก็คงจะตามแหละค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะตามที่ไหนแล้วมั้งคะพี่รังแตน
นั่นน่ะสิ เขาจะตามหาเราที่ไหนอ่ะ
โทรศัพท์ก็แบตหมด เอาติดตัวมาเหมือนไม่มีโทรศัพท์เลย
แล้วพวกเราไม่คิดจะหนีกันเลยเหรอครับ
นี่ในกระจก
อ้าว
ใครที่ไหนเขาจะไม่คิดหนีบ้างเฮ้ยเขาคิดด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่นายดูสิตรงไหนบ้างที่มันจะมีที่ทางหนีได้นะฮะ
ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ กวีวัธน์ กฤตปภาณ ขอเชิญติดตามรับฟังรามัญการละคร ได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานรามัญการละคร โดยการกดติดตาม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการผลิตผลงานใหม่ๆเรื่องใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้ รามัญการละครต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ